วันนี้ผมมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นครับ Ford X HAMER ครับผมโดยที่รถคันนี้นะครับจะมีพื้นฐานมาจากตัวกระบะ Ranger XLS นะครับแต่ว่าจะได้มีการตกแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับอย่างตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นตัวหนังสืออะคริลิก Ranger นะครับแบบเท่ๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเนาะกระจังหน้า Ford ครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อนะขนาด 6 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเองเนี่ยจะรมดำนะครับให้ดูให้มีอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นครับด้านบนจะเป็นราวหลังคาเป็นแร็กหลังคาจาก HAMER รวมไปถึงอันนี้ครับ sport bar เนาะติดดีไซน์พิเศษนะครับเฉพาะตัว Ford X HAMER ครับ ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับบวกกับตัวชุดแต่งที่เป็นของ HAMER เนี่ยเป็น บวกเข้าไปอีก 20,000 บาท ซึ่งชุดแต่งเนี่ยจะเป็นดีไซน์พิเศษนะครับที่มีเฉพาะ Ford เท่านั้นนะลูกค้าไม่สามารถที่จะหาซื้อจากด้านนอกได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับอยากจะได้ Ford X HAMER ไปครอบครองนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับที่ Ford RMA ทั้ง 4 สาขาครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ